ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 20 Thailand Wheels แหล่งรวมเรื่องราวของรถยนต์ ทั้งในประเทศไทย และทั่วโลกที่นี่เราจะพาคุณไปสำรวจทุกมุมของโลกยานยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดรีวิวเจาะลึกสเปคราคาหรือฟีเจอร์เด็ดๆที่หลายคนอาจยังไม่รู้ถ้าคุณคือคนรักรถช่องนี้คือพื้นที่ของคุณ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถกระบะที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในปี 2026 นั่นก็คือ Mack Pickup Truck ปี 2026 รถกระบะที่สร้างความตื่นเต้นให้กับสายลุยและคนรักพลังจากเครื่องยนต์แรงๆดีไซน์ดุดันแบบอเมริกันแท้ๆ พร้อมด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและออฟโรด Mack ถือเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงด้านรถบรรทุก และงานวิศวกรรมหนักจากสหรัฐอเมริกาการเข้าสู่ตลาดรถกระบะของ Mack จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเมื่อพวกเขานำเอาประสบการณ์ด้านความทนทานมาใส่ไว้ ในรถกระบะที่ดูดี และพร้อมใช้งานหลากหลายรูปแบบ Mack Pickup Truck 2026 จึงไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นการแสดงพลังของการออกแบบและวิศวกรรมระดับสูงที่รวมเข้ากับความสะดวกสบาย เริ่มต้นจากรูปลักษณ์ภายนอก Mack Pickup 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ ที่ดูบึกบึนตัวถังแข็งแรงเส้นสายดูแข็งแกร่งฝากระโปรงหน้าขนาดใหญ่ พร้อมช่องรับอากาศทรงเหลี่ยมไฟหน้าเลดแบบ Matrix ดีไซน์เฉียบคมและกันชนหน้าทรงหนา พร้อมแผ่นกันกระแทกสีเทาเมทัลลิกล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่ เฉพาะรุ่นสะท้อนความดุดันและความเป็นรถที่พร้อมลุยในทุกสภาพถนน มิติตัวถังของ Mack Pickup 2026 มีขนาดที่ใหญ่พอสมควรความยาวรวมอยู่ที่ 5,940 มิลลิเมตร ความกว้าง 2,020 มิลลิเมตร และความสูง 1,920 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 3,700 มิลลิเมตร ระยะจากพื้นถึงใต้ท้องรถ 290 มิลลิเมตร ซึ่งเหมาะมากกับการใช้งานแบบออฟโรดและบรรทุกของหนักตัวถังผลิตจากเหล็กกล้าความแข็งแรงสูงและอลูมิเนียมผสมเพื่อลดน้ำหนักโดยรวมแต่ยังคงความทนทานสูงสุด ห้องโดยสารภายในของ Mack Pickup 2026 ก็ไม่แพ้ภายนอกเลยทีเดียว ด้วยดีไซน์ที่เน้นความล้ำสมัย และความกว้างขวางเบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงปรับไฟฟ้า 10 ทิศทาง พร้อมระบบอุ่น และระบายอากาศทั้งเบาะหน้า และหลังพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตหุ้มหนังแท้ พร้อมระบบทำความร้อนแผงคอนโซลหน้าขนาดใหญ่ตกแต่ง ด้วยอลูมิเนียมปัดเงา และลายไม้แท้ระบบ Infotainment จอสัมผัสขนาด 15 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง AI Mack ยังให้ความสำคัญกับระบบเสียง โดยติดตั้งระบบเครื่องเสียงจากแบรนด์ระดับพรีเมียม ถึง 16 ลำโพงรอบคัน พร้อมซับวูฟเฟอร์แบบ built-in ให้เสียงที่คมชัดลึก และทรงพลังเหมาะกับคนที่ชอบฟังเพลงระหว่างการเดินทาง ใต้ฝากระโปรง Mack Pickup 2026 มีขุมพลังให้เลือกถึง 2 แบบรุ่น มาตรฐาน ใช้เครื่องยนต์เบนซิน V8 ขนาด 6.2 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 450 แรงม้าแรงบิด 630 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบปรับอัตโนมัติ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งคือขุมพลังดีเซลเทอร์ V6 ขนาด 3.0 ลิตร ให้กำลัง 350 แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง 700 นิวตันเมตร เหมาะสำหรับการลากจูงและบรรทุกหนัก ระบบช่วงล่างของ Mack Pickup 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ใช้ระบบกันสะเทือนแบบถุงลมในรุ่นสูงสุด ที่สามารถปรับระดับอัตโนมัติตามความเร็ว และน้ำหนักบรรทุกพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 6 โหมดได้แก่ Normal